สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูเสาวรส นี่ค่ะ เสาวรสตอนแรกนะ คิดว่าจะไม่รอดนะคะ แต่เขารอดมาแล้วค่ะนี่ค่ะ น้องสาวทำค้างให้ รอดออกลูกแล้วค่ะ <laughs> ลูกใหญ่นะคะ เสาวรสพันธุ์ลูกใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยเสาวรสลูกจะนิดนะถ้าลูกขนาดใหญ่กว่ามะกอกฝรั่งหน่อยอะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เสาวรสโอ้โหดู ลูกพอๆกับแอปเปิลใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูเสาวรสนี่เขาก็ต้องทำค้างให้เขานะ เขาวิตามินซีเยอะนะคะ กินอร่อยมาก ถ้าสุกนี่ก็หวานโรยเกลือหน่อย อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติ เดี๋ยวนี้ก็แพงนะ พี่ต้อยกินเสาวรสเป็น พี่ต้อยไปโครงการหลวงไง ดอยอ่างขาง ซื้อมากิน ติดใจเลยค่ะ กินเป็นตั้งแต่บัดนั้นมา อุ้ยตรงนู้นมี เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกนะคะ มีอีก ต้องจับเขาขึ้นค้างนะ เขาก็จะอยู่บนค้าง เริ่มออกดอกเยอะเลยค่ะ ดอกเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน นี่น้อยหน่า น้อยหน่าก็ทนแล้งดีนะคะปลูก ดูมาดูลูกเสาวรสแต่ก็กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ ยอดเสาวรสเนี่ยพี่ต้อยอยากจะบอกต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะ เนี่ย ยอดมันอะเสาวรสนี่กินได้นะคะ ยอดก็กินได้ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าต้มจิ้มน้ำพริก ดู ตรงนี้มีห้อยอยู่อีกค่ะ นี่ สวยเลย นี่ค่ะ ดอกกำลังออกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตัวอะไรจะกินดอกปะเนี่ย นี่ใกล้บานนี่ ดอกนี้กำลังจะบานเลยค่ะ นี่ ลูกข้างบนเพิ่งออกนะคะอุ้ยดอกสวยมากเลย ไม่ได้เห็นตอนบาน เพราะว่ามันยังไม่บาน ดอกเขาจะบานสวยขาวอมมีม่วง อุ้ยออกหลายช่อหลายดอกค่ะ เตรียมตัวออกลูกละอนงก็เตรียมออก สวยมากเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะเสาวรสปลูกไว้ดีค่ะ เป็นไม้ประดับได้ แล้วก็กินก็มีประโยชน์ ยอดก็กินได้นะคะต้มจิ้มน้ำพริก ผัดจิ้มน้ำพริกอร่อย โอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand. Bye จุ๊บสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ